สวัสดีครับวันนี้พานผลออกหาผึ้งหามิ้มครับผมครับวันนี้มี FC รุ่นเล็กส่งข่าวมาครับผมบอกว่าเห็นผึ้งมิ้มไว้3รังก็เลยแวะมาดูให้สักหน่อยครับเดี๋ยวตีให้น้องๆกับผม3รังนี่เนาะนี่มีน้องๆอะไรกันบ้างวัยรุ่นหนองยายเทียมครับน้องอะไรนะน้องเอ็ก
เอ็กครับ ครับกาดกล้วยครับ
น้องกันกล้วยน้อง
กีตาร์ครับ
โอ้น้องกีตาร์โอเคนี่ FC รุ่นเล็กของเราครับอยู่ป.3 ป.4 กันอยู่เลยนี่เห็นผึ้งไว้ตรงนี้ครับผึ้งมิ้มรังใหญ่เลยนะ
ครับ
ไปพาไปดูไป <laughs> อันนี้ตีให้น้องๆครับ แต่เนื่องจากรังนี้มันอยู่กอมะปางเลยครับเราจะไม่ตัดคอนครับผมเราจะใช้วิธีขูดเอาแต่น้ำมันครับเอาแต่รังเอาแต่น้ำมันเนาะเราจะไม่ตัดกิ่งมะปางเขา มะปางกำลังออกลูกด้วยนะครับ รังใหญ่เลยนะ เราก็ไม่ดุครับแต่เสียงว่าอีก2รังเหมือนจะดุเพราะว่าน้องๆ เคยเอาหนังกระติกยิงมัน <laughs> ผมเจองานนักแต่วันนี้ ผึ้งมิ้มแต่หนังกระติกยิงมันจะดุครับผมแต่รังนี้
กำลังนั่นมีรังนึง
ไม่ดุแล้วครับไปเดี๋ยวจุดควันครับผมนะ
ไปก่อนโอเค
โอเค
โอเคครับ
FC รุ่นเล็กครับ ตีผึ้งมิ้มเป็นกันแล้วนะนี่นะ แต่วันนี้บอกว่าอยากเห็นพันผลนะครับ
อยากเห็นฟันผมครับ อยากลงยูทูบครับ
มาลุยเลย นี่ พร้อมแล้วนะวัยรุ่น
เอาละครับ
มาเลยกันเลยเพิ่งได้กินควันนิดๆแล้วครับตอนที่จุดธูป ใช้ธูปนะครับ
หวานปิดตาเลย
อู้จริงด้วยโอ้เห็นนิดๆแล้วครับ เอ้ยอย่างงามเลยผึ้ง
อย่างมากเลยครับ
เสียดายตัดคอนไม่ได้ครับเพราะว่ากิ่งมะปาง ตรงหัวน้ำนี่เหมือนโอ้ตอดเนี่ย นี่ตอดเลยลูกนี่
ครับต่อเลย
เพราะว่าไปเคลียร์มัน โอ้ดุเหมือนกันนะเนี่ยผึ้งหนองยายเทียมเนี่ย ตอดอยู่เด้ โอ้ไม่ธรรมดา
ไอ้มันน้องกู
ตอดหมุนติ้วติ้วอยู่นี่เหม็นเอาออกได้ยักทีเลยนี่
ยัง มันน้องกูแล้ว
งานยากครับตัดคอนไม่ได้
เดี๋ยวพึ่งก่อนเอาพึ่งก่อนเอาพึ่งน้องดาวก็มาดิ รอมาเลยบอกว่า
อันนะจะเอาลังมาละช้อนก็ไม่มี
แต่ร่างนี่น่ะสวย ครับนี่ ครับงั้นผมไม่ดึงเลย
อย่างนี้แหละลูก
พี่รังจะตกไหมอ่ะ
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวพันผลทำให้ดู
ครับจะตกเดี๋ยวผม
จ้า เอาแล้วนะ
ครับงั้นผมฝากผมไปก่อนครับทั้งหลังนั่นมีผึ่งเต็มเลย
ไม่เป็นไรเราค่อยๆจับได้ลูก
ครับจะจับมันเอาตัวอันได้เลย
เอานะเตรียมรับนะวัยรุ่น
ครับเตรียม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 รับเลย ตัวไหม เฮ้ยทำไมรังมันครับมันมีอันน้อยๆมาเลยมันกำลังจะสั่งกัน
จ้ะจับตรงนี้ลูกเราก็ไปเอาใบไม้เคลียร์แม่มันออกเด้อ เอาชามมานี่ลูกไหม
เอ๊ะอาจารย์ โอ้ยเด็ก ยาย ยาย
เหลือหัวน้ำครับที่นี่หัวน้ำต้องขูดเอา เราจะไม่ตัดกิ่งของเขานะครับ ตอดอีกแล้วโอ้ยอะไรเนี่ย ขูดเอาแต่น้ำนะครับ
ถ้าเป็นผมเอาลังไหมครับ
แป๊บนึงลูกขูดเอาแต่น้ำมันกัน โอ้ยน้ำดีน้ำผึ้งเดือนห้าครับวันนี้เป็นเดือนห้าวันแรกด้วย เดือนห้าวันแรกนะครับวันที่22มีนาเข้าสู่เดือนห้าแล้ว
ผมมันไป ไอ้นี่น่ะใบอะไรวะ ใบปาล์ม
นี่ครับเราจะไม่ตัดคอนนะครับเพราะว่าเป็นต้นมะปรางครับ เราจะเอาแต่น้ำหวานมันเนาะ
ครับเขาลุยป่าลุยถึงเลยครับ
เอ๊ะนี่โอ้มาแล้ว
อุ้ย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 
นี่ลูก ถือไว้ลูก
อันนี้เอาไปเอาไหมครับ
จะหนูเอาไปกินเลยลูกกินเลย นี่ได้มาแล้วครับ
ครับเห็นฟานผลชอบกิน
โดนไป3แม่โอ้วันนี้นิ้วบวมเนี่ย <laughs> ไปออกกันลูก เรียบร้อยครับรังแรกโอ้โหขนาดว่าไม่รู้โดนไป3แม่ครับมีปริมาณน้ำหวานก็เยอะอยู่นะครับ
เยอะมาก
น้ำหวานดีครับเด็กขูดเอาครับเพราะว่าไม่อยากตัดกิ่งมะปรางเขารังสวยเนาะ หนุ่มๆนี่สวยนะเนี่ย ตัวกลางไอ้ตัวอ่อนตรงกลางเนี่ย
นี่
ไปเรียบร้อยครับไปดูรังที่2กัน
ครับนี่ ครับคู่ติดตามผมมาอีกคนครับ
โอ้มี FC มาด้วยอ้าวเอาเป็นยังคือรถสวัสดีครับผม
นี่ดูร่างนี่บะ
สวยไหมสวยไหม
นี่ทำหวานเยอะเลย ตอนท่านผม
สอบถามวัยรุ่นแล้วครับเอาแต่น้ำครับผมลังไม่เอางั้นก็ เดี๋ยวพันผลเอาลังนะครับถ้างั้นนะครับลังแรกไปดูอีก2ลังครับ
ครับ
ลังหนึ่งผมว่าผมโดนยับนี่เพราะว่าเจอหนังกระติกยิง
ใครจะไปก็ไปดู
มาครับลังที่2ดุครับลังนี้ น้องๆโดนต่อยไปแล้วหลายรอบถึงว่า
ครับร่างนี้นะจะน้ำหวานจะมากอยู่ครับ
โอ้แถมอยู่สูงด้วย แถมอยู่สูงด้วย
ครับนี่เขาจะให้คนยิงเลยครับ
โอ้ต้นทุเรียน ต้นลิ้นจีเราจะตัดกิ่งได้อีกไหมล่ะลูกนี่
ได้ตัดได้ครับมันไม่มีผลครับ
เขาตัดได้ เขาขอละ
อันนี้ของคนรู้จักใช่ไหม
ครับ
โอ้อยู่สูงด้วยตาย หนังกระติกยิงด้วยโอ้รังนี้น่าจะโดนยับ เอาได้ไหมเนาะ
ครับเอาหมวกไหมครับ ครับเอาหมวกไหมครับ
มีไหมมีหมวกตะข่ายไหม
มีครับครับมีครับ
เอาไม่อยากโดนตอดตา
เดี๋ยวไปขอเขาก่อน
<laughs> เยี่ยมเลยโอ้ทีมงานสนับสนุนเยี่ยมเลย รังนี้ขอทำครบควันเลยครับถูกเอาไม่อยู่นะครับน้องๆก็หนังกระติกยิงมันดุครับแบบนี้ ดุมันก็ต่อยแบบลุมต่อยเลยนะครับเจ็บเหมือนกันนะ อ่ะทำครบ
ถ้านั้นมันจะเจ๊
น้อยๆนะครับ ถึงขั้นต้องคำครบตีมิ้มกันเลยโน่ เพราะว่ารังนี้ดุครับ โดนหนังสติ๊ก จุดครบครับผม ทางนี้ต้องใช้ครบกันเลย ลงควันเลยครับ
โดแกบ
ได้ข่าวว่าดุจริงไหม
วัดเดือนดิ
ข่าวว่าดุจริงไหมครับ เกาะไปเลย ไปลุย ทำไวครับรังนี้ ขอทำไว อ้าวครบดับแล้ว งานเข้าแล้วครบดับแล้ว ครบดับแล้วล่ะ ครบดับแล้วทำไงดี จะจุดใหม่หรือจะลุยเลย ลุยเลยเนาะไม่ต้องสนมันละ ลุยเลยเนาะไม่ต้องสนมันละครบระดับไปแล้ว ไม่ดุครับไม่ดุ ไม่ดุหรอกลูก ขนาดครบดับแล้วนะนี่
ครับผม
ไม่ดูดู อุ้ยน้ำดีดีน้ำดอกทุเรียน
นี่ไหมครับ
โอ้ดูอยู่ต่อยละ โดนละหนึ่งตัว แต่ไม่ดุเท่ารังแรกรังแรกโดนไป3รังนี้โดน1ลงครับ อู้น้ำสวยครับ น้ำหวานดอกลิ้นจี่ดอกทุเรียนนะครับ สุดยอดเลยน้ำหวาน มาแล้วเรียบร้อยไม่ดุอย่างที่คิดน้ำหวานสวยมาก
เดี๋ยวมันอีกแล้ว
งั้นเดินครับน้องๆไม่กินรังน้องๆจะเอาแต่น้ำหวานงั้นก็เดี๋ยว ผมเอารัง ฉีกเนาะ
ครับ
ชีบ โอเค โอเคครับเรียบร้อยรังสอง โอเคจ้ะ
ครับรังหน่อยแล้วครับ
เดี๋ยวไปดูเนาะ อีกรังหนึ่งครับ ส่วนอีกรังหนึ่งเสียงว่าอยู่บนเกาะมะกรูดครับคือจะเอาไม่ได้แล้วครับเกาะมะกรูดไม่ไหวแล้วมันเป็นผึ้งหอยโข่งรังเท่านี้ครับ งั้นก็เอาแค่นี้แล้วเนาะน้องๆเนาะ
ครับ
เดี๋ยวพันผลจะออกไปหาต่อจะไปด้านนู้นแหละออกไปนู่นยอกขามแล้วก็ลงไปหนองไทรนะครับ เดี๋ยวรอดูในคลิปนะรอดูตัวเองในคลิปนะ
ครับ ครับเดี๋ยวโอกาสหน้าเจอเดี๋ยวแชทไปหาครับ
โอเคขอบคุณมากครับ
ครับ
คราวนี้ก็เป็นการหาครับผมมาเจอแล้วครับรังหนึ่งครับแวะมาดูทิวไม้ไผ่ ริมไร่มันไม่ผิดหวังครับผมรังอย่างใหญ่เลย ต่ำๆง่ายๆคนน้ำใหญ่ด้วย ยังใหญ่ ใหญ่ๆง่ายๆครับอยู่ก็ไม้ไผ่ต่ำๆดูครับดู คอยดูเถอะครับคนน้ำนี่สุดยอดเลยแหละ พันผลใช้ทูบดอกเดียวเหมือนเดิมครับผมครับไปดูกันรังนี่พื้นที่ตรงนี้มีน้ำหวานไหมแต่ผมว่ามีแน่นอนเนาะ มาลุ้นกันครับ โอ้รังสวยครับ รังอ่อนไม่แก่เนาะ โอ้เดี๋ยวไปดูกันใกล้ๆครับ น้ำหวานเป็นไงมั่งโอ้ผมว่าปิดตานะ เจไซใหญ่อยู่ต่ำๆอย่างนี้ก็สนุกแล้วครับ รังนี้งานง่ายครับผม รังใหญ่ด้วย <laughs> ช่วงนี้ผึ้งมิ้มเขาก็ชอบเขาก็ไม่ไผ่ครับ ถ้าเจอก็ไม่ไผ่พุ่มๆนี่ไม่ค่อยผิดหวังครับแวะดูได้เลย ขอถ่าย TikTok ด้วยนะครับ ติดตามรับชมได้ที่ช่องนี้นะครับใน TikTok ตึ๊ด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  ตัดคอนไปเรียบร้อยครับ ได้มาแล้วครับ ได้มาแล้วครับ โอ้โห น้ำหวาน โอ้สุดยอด สวยจริงๆครับผึ้งมิ้มช่วงนี้น้ำหวานสุดยอดเลยครับบ้านผม เข้าสู่เดือนห้าทางจันทรคตินะครับน้ำผึ้งเดือนห้าครับเขาว่าเป็นยาครับผม โอ้โหดูสิครับ ยาก้อนใหญ่เลยครับผม สวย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  เอาละครับรีบเคลียร์แม่ครับเราเดินทางกันต่อเนาะ เดี๋ยวเลาะดูอีกครับผมยังไม่หมดทิวป่าไม้ไผ่เลยครับ ไปทางซ้ายครับผม เผื่อเจออีกสักลังครับผม มันๆครับวันนี้เริ่มต้นได้สวยครับผมครับเนาะเดินทางกันต่อครับ เห็นพี่น้อง FC หลายท่านบอกให้สอนเกี่ยวกับเรื่องการหาครับ ผมว่ามันก็เป็นเรื่องของการสังเกตทำเลด้วยนะส่วนหนึ่งนะ ผมขับรถมาเนาะ เห็นทิวไม้ไผ่ครับ ผมรู้ว่าฤดูร้อนผึ้งมิ้มชอบอยู่ตามต้นไม้ไผ่ผมก็จะลงมาดูเลย มาเจออยู่กอนี่ครับ นี่ครับริมป่ากระโพดไร่มันครับตรงนี้เคยเป็นป่ากระโพดผึ้งมิ้มอาจจะเคยมากินดอกกระโพดครับ นี่แล้วก็ยังมีอีกหลายกอนะเดี๋ยวผมจะเดินไปดูครับ กอนี่บางเกินไปครับ กอนี่กำลังเหมาะครับมาลุ้นกัน ความหนาของกอไม้ไผ่นะครับ อุ้ยมีจริงอุ้ยนี่ผมไม่ได้เตรียมนะครับผม จริงครับ เป็นความสัตย์จริงเลยครับเพราะว่าผมเห็นมันหนาๆครับ นู่นครับรังใหญ่อีกเหมือนกัน โอ้ โอ้รังใหญ่ครับผมน้ำต้นๆเลย โอ้สองรังติดกันครับไม่ไกลกันเลยครับ ไม่ไกลเลยครับ นั่นครับ เห็นมอเตอร์ไซค์ผมไหมนั่น มานี่อีกรังนึงครับผม อันมานครับยังไม่มีใครหาแน่เลยหมายนี้ ลุยเลยครับขอตีแบบทำเวลานะครับ รีบไปหารังอื่นนี้ครับผม น้ำผึ้งเดือนห้าแล้วคนหาก็จะเริ่มเยอะครับผม ตามความเชื่อโบราณนะครับที่เขาว่ามันเป็นยาครับเพราะฉะนั้น คนจะเริ่มหาเยอะขึ้นมาแบบเห็นได้ชัดเลยแหละครับเขารอกันอยู่ครับน้ำผึ้งเดือนห้า พรานพื้นบ้านก็จะออกหาช่วงนี้นะครับ ส่วนพรานมืออาชีพนะหาตลอดปีอยู่แล้วแหละแต่พรานพื้นบ้านก็จะออกช่วงนี้แหละครับผม ก็จะไปชนกันไปแย่งกันนะครับ <laughs> วันนี้ผมได้แล้วสองลัง ลมควันครับ โอ้น้ำหวาน แม่เจ้าน้ำหวาน พิลึกพิลือน้ำหวานครับ พิลึกพิลือน้ำหวานครับผม เป็นเปรี้ย หวังว่าจะไม่ดุนะรังนี้ ทำแรงหน่อยเร็วหน่อย เอาควันนิดหน่อยครับก่อนตัดคอนเนาะ ตัดคอนครับ ดีดไหมเนาะหัวมันดีด เด้อ ปึ้ง โอเค ตัดคอนครับ หนึ่งสองฮึบ โอเค เฮ้ยมีกิ่งเหรอ มีกิ่งด้านนู้นเหรอ เยอะแล้ว อึ๊บโอเค มาแล้วครับมาแล้วครับ ยาหยีของเรา ว้าว ว้าว สะออนครับ โอ้ยสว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 ยจริงๆเนาะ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  สวยจริงๆเนาะ โอ้ เดี๋ยวค่อยไปตั้งราคากันนะครับพี่น้องเอ้ยมีแต่รังละเป็นร้อยแหละ โอ้สวยรังที่สอง เสียละรังนะ สุดยอดจริงๆ ไม่รู้ไปเอาดอกไม้จากไหนมาทำน้ำหวานนะครับ เดี๋ยวนี่ ไม่พบว่ามีต้นไม้ที่มีดอกเลยอ่ะ แต่พอถึงเวลาของมันมันหาจนได้ครับ ไม่มีอะไรเป็นดอกไม้ได้เลยในหญ้าก็แทบจะไม่งอก แต่มีน้ำเต็ม สวยไหมล่ะครับพี่น้อง สองรังครับ สวยๆวันนี้ ตรงนี้บางบางไม่มีแล้วครับ แล้วผึ้งช่วงนี้มาอยู่สูงครับผม มันลบลมครับ ลบลมพายุฤดูร้อนมันลู่คือกันนะครับ พายุฤดูร้อนมารังมันก็ขาดครับผมเพราะฉะนั้นมันจะต้องทำอยู่ต่ำๆทึบๆบนๆสูงๆยังหมุนไม่อยู่แล้วครับฤดูนี้ หรืออยู่เป็นบางรังครับ แต่รังไหนอยู่ก็ถ้าลมพายุมาเมื่อไรก็เรียบร้อยครับรังขาด นางพญาไม่ฉลาด <laughs> ว่าเหมือนจะมีกอไผ่อีกงูยังหนาเลย ขอข้างหน้า โอ้ มาลุ้นกัน นี่ก่อนนี้ หนาไหมนะคือใบน่ะหนาแต่ ต้องดูโครงสร้างภายในมันด้วยครับ บางทีหนาแต่ใบแต่โครงสร้างข้างในบางก็ไม่อยู่ เป็นไม้ไผ่ใหม่ซะด้วย แต่ก็สวยนะ ขอวางตะกร้าก่อนเด้อ แล้วมาดูกันมาลุ้นกัน น่าอยู่นะ แต่ถ้าอยู่ตรงเห็นนั่นแหละครับ ไม่มีครับแต่สวย สวยเดี๋ยวสักวันต้องมาอยู่นี่ มีไหม อุ้ยหมดเลยเหรอพี่น้องเว้ย หมดจ่อย หมดจ่อย <laughs> เอาครับย้ายไม้ครับผม ถัดมาจากจุดเมื่อกี้ไม่ไกลครับผมไม้นี่ผมเคยมาหาบ่อยๆอยู่ครับ ก็เป็นกอไม้ไผ่ป่านะครับอยู่ 3-4 กอแล้วก็มีบ่อแล้วก็มีอ่างเก็บน้ำนะครับ เดี๋ยวเรามาหาดูละแวกนี้กันแต่ไม้แถวนี้เป็นไม้มหาชนครับ คนมาหาเยอะนะครับไม่รู้ว่ามีคนมาหายังถ้ามีคนมาหาแล้วก็อาจจะเรียบร้อยหมดเลยครับแต่ถ้ายังไม่มีมานะ <laughs> อย่างนี้เลยครับไม้นี่นะเดี๋ยวมาเดินอ้อมบ่อกันก่อนนะครับเคยได้รังใหญ่ๆครับ ดูกอไม้ไผ่ก่อนเลย ช่วงนี้ เน้นกอไม้ไผ่เลยครับ แต่มันเคยอยู่กอนี้แต่ถ้าเห็นก็เอายากเลยอะ น่ะจริงๆด้วยมีจริงด้วยแต่เอายากโอ้โห โอ้ยรังใหญ่ด้วยทำไมจะเอาได้ ดูกอดิโย อยู่นู่น หนาได้ลึก นู่นครับไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ แถวตรงนู่นเด้อ โอ้เห็นครับเห็น รังใหญ่นะครับไม่ใช่เล็กๆเลยอ่ะ ข้ามมาดูอีกฝั่งหนึ่งของกอไผ่ครับของรังใหญ่น่ะ มันขึ้นได้เฉยเลยกับฝั่งหุ่นมันหนาแต่ฝั่งนี่บางกับผมทางนั้นผมก็จะจัดการเลยครับนี่กอไผ่มันแหวงครับ แหวงขึ้นไปนี่ แล้วรังผึ้งก็อยู่เขตตรงนั้นเอง ถือว่าโล่งเลยอะแค่ผมขึ้นไปยืนตรงนี้ก็เอาได้แล้วครับ แล้วก็จัดการเลยครับรังใหญ่ดีครับ นี่ครับด้านนี้พอขึ้นได้ครับผม ถือว่าไม่ยากเท่าไหร่ แล้วก็มีกิ่งให้เหยียบให้ ประคองตัวด้วยนี่ หลังนี้โอเคเลย ผึ้งโดนควันแล้วครับลมควันมาจากข้างล่างเลย โอ้รังไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ ถึงรังแล้วครับ แค่ 2-3 ก้าวเนาะ เอาละเดี๋ยวเจาะตรงที่นั่งเอาสักหน่อยครับ มาถึงระดับที่ตัดคอนได้แล้วครับลมควันสักครู่นะ โห ตัดคอนไปก่อนครับ โอ้ย เห็นไม่ชัดขออภัยเลยครับ เราไม่ไผ่ขวางเยอะเลย ตัดให้มันเกือบขาดก่อนครับแล้วค่อยยืนไปรับนะ ค่อยๆครับ เฮ้ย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 อย่าตกนะ โอ้ เขย่าตรงนี้เลยเด้อพี่น้องเด้อ โอ้ ยากครับผึ้ง บินเกาะปากเลยเนี่ยดีไม่ตอด ผึ้งขนาดกลางครับ วันนี้ถือว่าได้ผึ้งเร็วครับ ป๊อปแป๊บเจอป๊อปแป๊บเจอเลยครับผม ยังไม่เที่ยงเลยครับได้มา 3-4 รังแล้วนะ รังที่4ครับผมแต่ผึ้งรังเนี่ยเป็นผึ้งที่ผมเห็นไว้ตั้งแต่นานแล้วครับ ตอนที่ผมเห็นนั้นมันเท่าเนี่ยผึ้งหอยจูบอะ แล้วผมก็ไม่อยากตีมันผมมันเล็กเกินไป ไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็น2 เดือนได้เลยเนาะ โอ้โหตอนนี้มันขยายรังใหญ่ขึ้นเยอะเลยครับจากหอยจูบกลายเป็นเท่านี้เลยครับ ลุยครับ มีแต่เครือครับรังนี่ไม่รู้จะเอาได้สวยหรือเปล่า แต่มิมอยู่นานมากเลยไม่รู้ล่างหรือยังนะครับ นี่นะพี่น้องดูชัดๆก่อนตัดคอนครับ มีน้ำหวานอยู่ครับ ผึ้งมิมเกาะนานเลยครับแต่ไม่ยอมล่างรังนี้ครับ ขยายขึ้นเยอะเลย รังนี้ก็จะกลับบ้านแล้วเด้อพี่น้องมีธุระตอนบ่ายครับผม มีเวลาถึงแค่เที่ยงครับ ตัดคอนนี่เลย ตัดคอนปลายครับ ตัดนี่เลย ใหญ่ๆกันเลย ต้นสีหลอดครับมัน ไม้เนื้ออ่อนเนาะ ชึบ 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 ชึบไหนอีกเครือไหนอีก มีอยู่ไหม ไหนมีอีกเหรอ โอเค โอ้ได้มาแล้วครับรังที่สี่พอได้น้ำอยู่ครับผม น้ำผึ้งเดือนห้าครับนิดหน่อยก็ดีหมดครับ <laughs> จัดว่าหมานมากครับพี่น้องเพราะว่าวันนี้หาแป๊บเดียวครับ ได้สี่รังกะตีให้น้องๆไปอีก2รังนะครับเนาะวันนี้ ถือว่าหมานมากครับน้ำหวานดีๆทั้งนั้นเลยครับ กลับบ้านแล้วครับผมครับมีเวลาแค่นี้นะครับวันนี้ ครึ่งวันครับ ปิดคลิปครับพี่น้องวันนี้ก็มีเวลาแค่ครึ่งวันครับแต่ก็หมานเลยครับผมดูหัวน้ำก่อนนี่เนาะอู้สุดยอดครับผมครับ เดี๋ยวมาขายที่ร้านพานผลนะครับก็เดี๋ยวจะตีราคาอีกทีนึงก็ได้อยู่ครับลังละประมาณ100ถึงนี่แหละเนาะ ลังนี้ก็อาจจะแถมไปนะครับลังนี้ก็สวยนะครับ แล้วครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับในชีวิตง่ายๆสไตล์ลูกทุ่งครับแล้วก็ใน TikTok ด้วยนะครับ ขอบคุณครับผม